คนค่อยๆหดเข้าหดเข้าติ
มันแห้งมันก็ค่อยนั่น
มันแห้ง หลุดแล้วมันหลุดเลยหลุดเองเลยบ่
ก็หลุดเองมันตัว
ป๊อกเลยติ
มันแห้งมันก็หลุดของมันเอง
หลุดแบบท่อนใหญ่บ่
อ๋อ
ก็หลุดนี่แหล้วเนาะหลุดจำนั่นน่ะ
มันก็หลุดอัน นี่ล่ะ
บ่หลุดท่อนใหญ่ติ สิเก็บ
ก็เบิดนี่แหมเบิดขวดนี่แหม
ติ จะเอาไปใส่กรอบ เป็นโละ
กรอบผ้าลง
โละแหม เก็บของแล้วเก็บไว้เด้อ เขาจะ ใส่กรอบ ห้อยคอ
ยาอิหยัง
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ล้างแผลนี่ล่ะ อื้อหือ ดำๆอยู่ ไอ้หำแล่ <laughs> บ่ให้ ตอนสระหัวก็บ่ให้ พอลงอ่างเท่านั้นล่ะ อื้อหือ คือดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ อืม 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 <laughs> กินแล้วนอนเด้อ กินแล้วนอนเด้อ แม่บ่อยู่เด้อมื้อนี้ แม่ไปหาหมอเด้ อยู่กันสองคนเด้มื้อนี้ พ่อมือใหม่เด้พ่อบ่เป็นเด้ เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวเป็นอยู่เด้ นอนเด้อ กินแล้วนอนเด้อ มองหยังมัน หือเห็นหุ่งอยู่ติ เห็นหุ่งอยู่ติ เห็นหุ่งอยู่บ่ เห็นหุ่งอยู่บ่ เฮ็ดตาชะม้อยรอแล <laughs> หลับ เนาะอยู่ซื่อก็หลับบัดทีนี้ เว้านำก็หลับบัดทีนี้ แต่ว่าปากโดดอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ
อย่าไปบีบเช็ดออกเอาใบมีดแกะใช่ไหมเมื่อกี้น่ะเอาจุ่มจุ่มไว้ ตั้งไว้เออ
แซ่บบ่
ตัวเองไปแกะแผลออกมันก็เลือดออกถูกแล้ว
แซ่บบ่ แซ่บบ่เนี่ย แซ่บบ่
ฉันนับ1 ถึง 100ใบนี้